โอ้โหขัดขัดขัดขึ้นมาขึ้นมโอ้ขึ้นมาขึ้นมามาตองมีขึ้นมาตองมีตัวนั้นตตัวนั้นชะขัลยเต้ฮะโอ้โหไะไปแล้ครืงให้ดิข้นหทะขึ้นเคองใหนะกึ้มทุบตึ้มทุบเจมั hai tầng hai trăm hai mươi hai trăm hai mươi hai hai trăm hai mươi

ง่าไสอยู่อยู่ล่งนี่คืออยู่ง่าไสอยู่น้องงาไสอ้าถือว่ากใจเห้งาไสกู่อน้ำน้ำโด่มากขามเพียเน้อฮะรอ่ารอว่าสอดถือเนาะน้ำจะใสยังไนนะ cái loại gặp bài bội Bà. Bà. ừ. ừ. à, ừ. này luôn kiểu em ở đây em ở em ở đây ui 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 thái ui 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 สึ้นโมกืนนี่กูขาดเลยโอ้โเอาฉันห่ออีกแล้าโอ้ยดูดะดูดไปเโอ้เจบ่นเหนียวหาเลยก็ก็กออยสั่งไปไปเ่าไปไเอาาเอาเอ้ยสุดอย่าไปอย่าไปอย่าไป ไัอบยักษ์แม่นว่าตัวนี้รบยักษ์เนข้ยแคนกนะก็โอ้ยเ้ยขาวขาวขาวปะกจะเป็นอยอาเลย lọp nhạc cũng vậy này. Phải phải. Ủa, không phải phun tại không phải. cái nó coi được ta. Ốp lên thì bị nó nó rồi, quạt gì Có nhảy nó, nhảy Nhảy luôn. Thôi. đây rồi. nhạc quá này sao? nó có À đây. Này là khoáng thẻ. chi, phụ thứ เนี่ยของแทะพี่น้องชิมี่รือบอดนี่เคยถือเขียงไงอยู่นี่ขอหักเกือบตายจันนเาให้ไม่ยาวโอ้โหได้ี่ขอให้ไม่เอิมเด็กเด็เขาก็ไข่อีกแล้วเอ้อเอ้อตึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ม oh, ีอยู่เล <laughs> <die> ่นอนักน <dance cake> ัก <laughs> oh, ักเอเียนเปนสตลข้าวเลยข้านะเอาว้ตถุดิบนะเอาห้อหนัน่านเน่าิฮ่าฮ่าฮ่านียากไวรอบใหญ่เล่มานอย่งีโอกาสเสี่ยงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยามอบ่

anh đấy. Nhà, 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 áo nọ, Phé, nọ, ừ, đi vào đi. hàm biết ô sập không hả? Nhảy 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 bốc sữa bên nó bỏ bé nhảy cho nó bỏ. Ok, tao nhảy một con nào. Như một cầu ai mở đây. Thế này nó. Sấy cọ nó nát rồi. Sấy sắt mày cọ mà. Bỏ coi gì. Bỏ đi mọ mày sấy vào, tụi bọn con. Mọ cái mèn đó. Mọ phải thật. Mọ cái bụng bị thượng, như mọ mày sấy. Hả? Mọ không có gì. bên con. Nó này. Ui, nó, nữa cố ừ, gắng ừ. ừ. ừ, đi. Khỏi đi à, nhưng... ta mà. Từ từ biết ừ. Ok. Có cá tốt điเลย. ไป. Thuốc À, เอาขาโอเคเสือใงเมกว่ีก็เดนูนี่วะโอ้ my god พี่น้องเอ้ยอะไรทำเลไหมสายยังไยี่มองี้มงเอเฮ้ยไอ้ไ้จุบไ่ไจุบเุ ขันหญ่จากโนจิเดิวไปน่ะใหญ่จากเคมฟังออกมาเซ็ตโอ้ยเอ้าไปมีมองเรอไมองขายก็มาเพื่อี่เด็น้องขายไซื้อตอื้อใช่โอ้ยมีหาได้เลย

เดี๋ยวต้องมีคอนเสิร์ตนี่มันจังโอ้ยขึ้นให้เขาดีต้องเอาเสียงไหนดีนะเสียงไหนผู้จ้องตัวเลยเสียงว่าเสียงไหนผู้จ้องตัวเลยอือต้องทำอะไรดูที่แขนดู ยามรออยากก็มายามเย็ดต่อมานีหยไม่ฝ่ายลยเอเี้ยอเฮ้ยเฮ้ยยงอ่ี่กรโง้กโบ่ไปกทยโอยโอยย่ไ้นี้จี้โอยขัยโอย

เกือบขาดอุ้ยเป็นกระเดี่พ่อเลี้ยตายแน่นี่กระเดี่ซ้ายกระเดีพ่อสายอู้มาเนี้ยโอ้ <S <S โคแทพี่ดอกโคแท่มันมัี๋ยวมันมันโแทองสามสองตัไปเ้ยเดยนมันเหยเดะทำงานทานิสธราทีไรนี้เกือบไปจะกยันมันใช้ขาดมันสันมันอ้โก่อนเคยใช้ขาดเนาะเลีมหน่อยเนาะ

Oh. Đợi. Mãn mò. Đến qua đi. Ơ. Khóc Hú thì đó. Mãn. nếu mà có hú đâm, oh, hú đâm.

mọi người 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 mọi 别拿这个鼻尖不离呢。哦。Okay, cùng nhau vậy còn yên, nó như thế này. Không, không gì những cái đi này còn cái này không có gì khác nhau cái này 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 แก่กองเชือเลยข้าต่บ่หลอดเือเขาเลยอ้ยมากปาอะไรอ่ะเกินบ่เิเิ่ไปเลยสองเือทหาสอนาทีอีีังสามังเลยยังโอ้มาไปเบางติดจับ หมดแล้วอาลอ้เหมดอไฟโอ้ยล้มเตอเสม้ย sẽ chôm bớt nhàng gì vào trong phụ ừ, bớt à? ờ, bớt đó bớt ờ, bớt rồi. Ui, đọa đọa hả? Em lợt bớt đẹp cần. Ủa, bực gì มบอมานบ่ ò, FC รุ่น FC รุ่นดแลวตึบโอ้ยปรากฏเมือกแล้วโมเดกดเนาะโอ้โมีสักตัวเลยที่เราขึ้นตงแลไปเ่อองไรกับมืไลยูห่กได้มก็่าหนักาหนันแห้ง่าหนันแห้งอเเออ ล้างซีล้างหาตัวนี้ก็เป็นบ้นี่ตายตายย่งนี่้าหาเยะอาสอนนี่แม่นี่เออเป็นไหมมาขยบอย่างนี้ขยบมุมบาขยเองเอะไอะไรบกะไโอยอะไรของนของนของนะไหนหาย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 ไปอีกไปไปนไปนามืกองไป้เข่งใชเข่ง

ผลง,งานอันนี้โอ้ยโอย้นี่ตมันโ้นนี้มันมเนี้มันจะเป็นไงเราเดี๋ยวหางหางเนด้วยนั่นใงใส่เขาเดินมาปลายลังไงนั่งท้ายก็เดี๋ยวปลาเทโพ ชาไทยวาปัดเทโพาระสังกฤษฟิตเทโพปลกขาวฟิตเทโพเมื่อไหร่เมื่อไรเมื่อไรโอเคพี่น้องมา jam ลอมาหนิไล่ได้ปะปลาลอบไล่บนร้ายหรอเดี๋ยวมาเชื้อปลาเบียดลังหนึ่ง สุดยอดดุนทึกใส่ปประมาณหลังแต่ว่าไหลงเดียวกับสุกไล่ซาไกัคุมายูตัวใหญ่ทุกคนเอ้าขเน่อยหมได้่ได้ะวีดีโอนี่ก็ฝาก้อสักนิเด้อมาหาปลากิน่บ่ง้อยไดิเวยกอน